เคสนี้เป็นเคสที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือพอมาตรวจร่างกายจริงๆแล้วเนี่ย เปิดไปครั้งแรกเนี่ยได้เป็นน้ำขุ่นคัก จะเรียกว่าหนองก็ไม่ใช่ค่ะ หมอต้องบอกก่อนว่าสิ่งแปลกปลอมที่เขาฉีดเข้าในร่างกายเราโดยส่วนใหญ่มีความ inert มีกระบวนการอักเสบอยู่แต่ไม่ถึงขั้นเป็นหนองกรีดออกมาน้ำทะลักทลายเลยข้างละประมาณมากกว่า ห้าถึงหกร้อย ซีซีนะคะ ครั้งแรกก็คือเข้าไปขูดออกได้ประมาณนึง แล้วก็ให้คนไข้กลับไป มันยังไม่ได้เอาออกทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะยังมีปัญหาขรุขระไม่เรียบไม่สวย ในเคสนี้สรุปสุดท้ายต้องกลับมาด้วยการพยายามเอาเนื้อเต้านมออกทั้งหมด เพื่อที่จะเอาซิลิโคนหรือสิ่งแปลกปลอมอยู่ออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็จะเห็นเป็นก้อนเป็นชิ้นอย่างที่เห็นในภาพเลย แล้วก็ทำการผ่าตัดยกกระชับคู่กันไปในการผ่าตัดครั้งที่สองถามว่าเคสพวกนี้ในอนาคตจะมาใส่ซิลิโคนได้ไหม ก็มาใส่ได้ แต่ถ้าจะใส่เลยต้องประเมินก่อน เพราะว่ามีโอกาสอักเสบติดเชื้อค่อนข้างเยอะนะคะ อยากฝากเตือนสาวๆก่อน เลือกวิธีที่เหมาะสม มันก็จะอยู่กับเราได้นานแล้วก็ปลอดภัยค่ะ